สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีตอนเที่ยงๆ เนาะ ฝนตกอากาศดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตกตลอด เกี่ยวข้าวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเนาะ นี่ เกี่ยวข้าว ยังนา 2 ไฮ่พี่น้อง ออกมาเกี่ยว ออกมาเกี่ยวนา 2 ไฮ่ เกี่ยวนะฮะ ก็ได้หน่อยหนึ่ง ฝนตกลงมาอีกละ ไปเกี่ยวนาไฮ่นั้นก็ได้หน่อยหนึ่ง ก็ฝนตกลงมา ก็กลับมาเถียงนา ฝนหยุดลงไปเกี่ยวนาใกล้เถียงก็ตกลงมาอีกคือเก่าพี่น้อง นี่ เอาผ้าตังอ้อมข้าวไว้ <laughs> ฝนตกพายุเข้าพี่น้องเอ้ย มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวเที่ยง เนี่ยบ่อนนอนของกัปตัน นอนคู่มื้อเนาะ นอนเฝ้าข้าวพี่น้อง <laughs> มากินข้าวนำกันมา มีหยังแหน่
นี่มีต้ม
มีต้ม
มีนึ่งบวบเนาะ
ต้มเครื่องใน แล้วก็นึ่งหมากบวบ ไข่ต้มพี่น้อง แจ่ว มา มา สบายดีพี่น้องป้องปายแหน่
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มแบบปอด
<laughs> ต้มเครื่องในเนาะ เนี่ย กินข้าว อีหยังข้าวเปียกไผ อันนี้ไผเฮ็ดข้าวเปียก สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยง เกี่ยวไฮ่ ไปเกี่ยวไฮ่ไกลเถียงเนาะพี่น้อง ฝนตกฮำเปียกเบิด กลับมา มานั่งเถียง มาเปลี่ยนเสื้อผ้า ฝนเซา ลงไปเกี่ยวไฮ่นี่ ตกลงมาอีกแหละ เกี่ยวไฮ่ใกล้ก็ตกลงมา บ่แล้วจักไฮ่พี่น้อง <laughs> เที่ยวแต่ตก ฝนก็ โอ้ย พายุเข้าอีกละ หว่าง 2-3 มื้อนะ ลมหนาวมา เที่ยงปลายๆ แล้วเนาะ นึ่งหมากบวบพี่น้อง กินกับแจ่ว หวานคัก หวานคักพี่น้องเอ้ย หมากบวบ เพิ่นก็ยังเกี่ยวกุบอยู่เด้เพิ่นน่ะ ฝนตกหยุด ฝนตกเซา ลงเกี่ยวต่อเพิ่นกะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดหยังวะ กินข้าวบ่
ขาน่ะแฮง ขามาราธอน
<laughs>
แม่ต้องจับ
เขาเฒ่าตู้เพิ่นก็เกี่ยว ฝนมาแล่นขึ้น ฝนหยุดลงต่อพี่น้อง
หนทางก็ว่าแต่ฝนลงนะ
ไผปรุงวะ ไผต้มแซ่บอยู่
เธอแหละปรุง เธอปรุงเอง
แต่เก่าเฮ็ดกินไม่ได้เรื่อง
พัฒนาขึ้น
มื้อนี้แซ่บ มันได้หิวข้าวมั้งเนี่ย
น้ำนัว ปกติจืดชืด
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน กินข้าวเถียงนาน้อยค่อยหัก แฮนโลดร้อยกระดูก ตอนใหญ่ๆ อยู่
อันนี้ก็จะว่าคัก
ซี่โครงได้นี่เนาะ
พู้นน่ะ ปาดไปคุไปนำ
ซดน้ำฮ้อนๆ เด้
มีใครนี่อุ่นมาอยู่ นี่อะไรเย็นเจี๊ยบ
อ้ายบอยเอาข้าวมาบ่เบิด เหลือหกมัด
อยู่ไส เอาเลย ของมันว่าหาบ่เห็น
ไฮ่ติดนาแม่ตู้นี่เนาะลอย น่ะเอามาเปียก ไฮ่น้อยๆ เทิงนาเกลือพุ่นน่ะ นากัปตันมีเกลือพี่น้อง เกลือเต็มอยู่ ขาวจักจานอยู่ บ่อเกลือฝนตกใส่ละลาย มันเค็มแฮงเนาะ หม่องข้าวตายเนาะ จนขึ้นเกลือเป็นขาวโพด แม่เฒ่าแหล่แบ่งให้นะอันนี้นะ
เออ แต่แม่นบ่
เออ งัวยายเขียวแบ่งให้ตั้งแต่มื้อพู้นพี่น้อง
กินจักรอบ สองสามรอบแล้วบ่
งัวแม่ใหญ่น้องอาเต้ เพิ่นแบ่งให้พี่น้องคนละถุงละถุงละถุง ผู้ละหน่อย หนังมันหยาบเนาะ หมากบวบไอ้เครือนี่เนาะ
นึ่งแล้วมันเป็นแนวนี้
แม่นติ
ต้มมันบ่ได้หยาบนะ
เออ
คันนึ่งมันเหนียวโลดหนังมันน่ะ เวลาต้มเวลาแกงบ่ เปื่อย
ค่อยครับ
นึ่งมันเหนียวเถอะ
คือเก็บมาให้ลอยต้มนะ ต้มจนเละ
จับเบิ่ง
ต้มจนเปื่อย
จับเบิ่งคือสิบ่เปื่อยเนาะ
มีแต่หมากงามๆ
บ่ไปจับมันเละตุ้มเป๊ะเลย มันเบิ่งก็ต้มปกติ หน้าตาคือสิบ่เละ
จักสิแม่นจักชั่วโมงบ่ต้มหมากบวบลอย ลอย
เฮาบ่ได้เบิ่งอะ
น้ำเดือดเลย ไปเอาบ่วงไปจิ้มๆเบิ่ง คันจิ้มเข้าแล้วปรุงรส
จนลืม
ต้มจนลืม
จักไผปรุง
อิ่ม อิ่มเนาะ
อิ่มแล้ว นึกว่าบ่ทันอิ่ม คันหมดนี่นะอิ่มเว้ย
ย่านอ้วน
รักษาหุ่นอยู่ เพิ่นเป็นสาวแล้ว
ย่านหุ่นบ่ดีเพิ่นว่า โอ้ย
ย่านผู้บ่าวบ่ตอม
ปานเขาสิมักผู้หญิงหุ่นอวบ ปานเขาสิมักผู้หญิงงาม เขามักผู้หญิงดุ <laughs> คืออ้ายเนี่ย มักผู้หญิงดุ
บาดนี้อิ่มเนาะ อิ่มละ
แต่งแลงแต่งงาย ฮู้จัก
จักเฮ็ด
ฮู้จักพาแลงพางาย ฮู้จัก
งานการ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
การเฮือน
ผู้หญิงงามบ่เฮ็ดหยังไผสิเอามา
ลืมไปว่าน้ำเมิดบ่
ผู้อยู่ล่างเหรอ
เอาน้ำมานำ
ยาเบื่อ สิได้แหนกระดูกใหญ่ๆ อะพี่น้อง ส่ำสิแหนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กระดูก
ใหญ่บ่เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี